สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวที่ผาเงินหนึ่งหรือว่าผาเงินเล็กนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูที่ สถานที่จอดรถก่อนนะครับ สถานที่จอดรถกว้างขวางแล้วก็ สวยงามมีต้นไม้ ร่มเย็นนะครับ ก็ สามารถที่จะมาพักอยู่ที่นี่ได้นะครับ มานั่งอยู่ที่นี่ได้ นั่งพักอยู่ที่นี่ได้นะครับ ดูครับ มีที่พักมีที่นั่งนะครับ ใครที่มาที่นี่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องที่พัก กว้างขวางมากนะครับ ผมจะพาขึ้นไปดู วิวนะครับ เดี๋ยวจะพาไปครับ นี่ครับทางขึ้นไปนะครับ มีป้ายบอกอยู่ที่นี่ ป้ายที่นี่จะบอกว่า ระยะทางหกร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ที่นี่ เป็นคำเตือนนะครับที่นี่ เพื่อนๆสามารถที่จะอ่านดูได้นะครับ นี่ครับ จะให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่คือทางที่เราจะเดินไปนะครับ ผมจะพาไปว่า เป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราเดินมาถึง จุดที่นี่แล้วครับ มาหนึ่งร้อยเมตร เหลือแค่ ห้าร้อยห้าสิบเมตร เดินมาถึง ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ทางขึ้น ง่ายๆครับ ทางขึ้นมีต้นไม้ที่เย็นสบายนะครับ ขึ้นไปก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เราเดินขึ้นมาสองร้อยเมตรแล้วนะครับเหลือแค่ สี่ร้อยห้าสิบเมตร to the top สี่ร้อยห้าสิบเมตร ทางขึ้น ที่นี่ครับ เหลือแค่ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรก็ถึง จอม ผาเงินอยู่แล้วครับ ตอนนี้ เดินมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ก็จะมีบันไดอย่างนี้ บันไดขึ้นไป ขึ้นง่ายๆนะครับที่นี่ เป็นบันไดสั้นๆ ขึ้นง่ายไม่อันตราย เด็กๆก็ขึ้นได้ผู้ใหญ่ก็ขึ้นได้ ขึ้นบันไดมาก็จะเห็นป้ายที่นี่ครับ To the top สองร้อยห้าสิบ เมตร เหลือแค่ สองร้อยห้าสิบ เมตรก็จะถึงที่ จอมผาแล้วล่ะครับ ขึ้นถึงที่นี่ทางก็สะดวกนะครับ ที่นี่ผมพา เพื่อนๆมาถึงจุดที่หนึ่งแล้วนะครับ จุดที่หนึ่ง คือที่นี่นะครับ ผมจะพาขึ้นไปดูนะครับ ขึ้นไปดูชมวิว ดูไปที่วังเวียงนะครับ ที่นี่ก็จะเห็นวังเวียงสวยงามมากเลยครับ นั่นครับวังเวียงนะครับ เราสามารถที่จะเห็นวังเวียงได้ ดูธรรมชาติได้ เป็นธรรมชาติที่สวยงาม เมื่อมาถึงที่นี่อากาศก็เย็นด้วยครับ เราก็เห็น ธรรมชาติที่สวยงามด้วย เป็นวิวที่สวยงามครับเนี่ย นี่คือจุด ที่หนึ่งนะครับที่ คนมานั่งชมวิวครับ จะพาไปจุดที่สองนะครับจุดที่สองไปที่นี่ครับ ขึ้นไปโน่นครับ เดินมาใกล้ที่จะถึง จุดชมวิวแล้วนะครับ คือที่นี่ to the top หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับที่จอมผาเหลือแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับจะมีป้ายบอกอย่างนี้ ที่นี่จะพาไปครับ ทางไปง่ายๆนะครับ ง่ายๆอย่างที่เห็นนี้นะครับ แต่คนที่อายุ เจ็ดสิบปีไม่ควรที่จะขึ้น แล้วก็คนที่น้ำหนักแปดสิบกิโลก็ไม่ควรที่จะขึ้นนะครับ นี่นะครับทางขึ้นง่ายๆ ทีนี้เราเดินมา ใกล้ถึงจุดแล้วนะครับ เหลือแค่ห้าสิบเมตร ก็จะมีป้ายบอกอยู่ที่นี่ ถึงจอมแล้วนะครับ นี่ครับ ทางเดิน จะพาเดินไปนะครับ ที่นี่ครับ ทางเดินง่ายๆนะครับ เมื่อมาถึงที่นี่ก็สามารถที่จะ มองเห็นบ้านคนอยู่แล้วครับ ดูไปที่นั่นครับคือวังเวียงนะครับ ตอนนี้เรามาถึง จอมผาเงินแล้วครับ ก็จะเห็นวังเวียง เห็นธรรมชาติที่สวยสดงดงามจริงๆครับ นี่ครับ ที่เห็นนั่นคือ ผาเงินใหญ่นะครับ บิ๊กผาเงิน หรือว่าผาเงินสองนั่นเองครับ จะพาไปที่จุดพักชมวิวครับ เดินไปแล้วครับ เดินไปตามก้อนหิน นี่คือจุดขายของนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ โควิดมาเยือนก็เลยปิดไปนะครับปิดกิจกรรมลงไปครับ ไม่มีคนมาเฝ้าที่นี่ครับ จะพาไปจุดที่ นักท่องเที่ยวพักชมวิวครับ ถึงแล้วครับถึงแล้ว นี่ครับ ตรงที่ คนพัก แต่ก่อนอื่นก็ต้องพาไปชมวิวก่อน จึงมาพักนะครับ ทุ่งนา ทุ่งนาแล้วก็บ้านผู้คน นี่ครับ สวยงามมากเลยครับ นี่คือบ้านคนนะครับ บ้านคนแล้วก็ทุ่งนา ที่นี่ธรรมชาติ สวยสดงดงามจริงๆครับ ผมจะถ่ายให้ดูครับ พาไปดูวังเวียงอีกทีครับอีกครั้งครับ วังเวียงที่โน่นครับ เห็นได้ จะพาไปนั่งนะครับนั่งชมวิวครับ ก็จะเห็นบ้านคนอยู่ข้างล่าง นั่นครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้ว ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จะติดตามกลับให้ครบทุกคนเลยนะครับ ฝากภาพนี้ด้วยนะครับ